แล้วมอไซค์ล่ะ
แล้วทำไม
ทำอะไรกันน่ะ
ไปเกาหลีไง
หรอ เธอคุยภาษาอะไรกันเนี่ย
ก็ภาษาในโลกออนไลน์ไง
ไม่เห็นเราไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ
ก็ในยุคปัจจุบันเนี้ยวัยรุ่นเขาจะใช้ภาษาแบบนี้กันแหละในโลกอินเทอร์เน็ต
อ๋อเหรอ ทำไมเธอไม่ทำให้มันถูกล่ะทำไมไม่เขียนให้มันถูกล่ะ
ก็ตอนนี้เราอยู่ในยุคไอทีเราก็ใช้ภาษาตามกระแส
หรอเราว่านะเขียนภาษาไทยให้มันถูกต้องอ่ะมันน่าจะเข้าใจกว่าเยอะเลยนะ
ถ้าเราอยากให้คำมันกระทัดรัดลงสั้นลงบ้างอะไรบ้าง
แล้วเธอไม่คิดหรอว่าในโลกปัจจุบันต่อไปมันจะเป็นยังไงภาษาจะวิบัติหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ใช้เพียงแค่ในอินเทอร์เน็ต
เราว่าเธอน่าจะชวนเพื่อนๆเธออะเขียนให้มันถูกต้องกว่านี้นะ นี่ก็ด้วยเขียนภาษาอะไรเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ที่หลังเธอก็เขียนภาษาไทยให้มันถูกต้องหน่อยนะ
โอเคทีหลังเราก็จะเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องแล้วนะ
เธอด้วยละกัน
ตัวเอง คิดอะไรอ่ะ ไม่รู้ช่วยคิดหน่อยดิ
ไปกิน ทำน้ำกินน้ำสะดุ้ง
เรียกเรามีอะไรเหรอ
เราแค่มีอะไรจะพูดด้วย
อะไรอ่ะ
เราว่าเราอ่ะ ไปกันไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะเราก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะเธออยากได้อะไรเราก็ให้อ่ะอะไรที่เรามันยังไม่ดีพออีกเหรอ
มันก็ดีนั่นแหละแต่เราว่ามันก็มีอะไรขาด
อะไรอ่ะที่มันขาดไปอ่ะเราทำให้ทุกอย่างแล้วนะ
อย่ามาขึ้นเสียงใส่เราได้ปะ
เราไม่ได้คือเราพูดธรรมดาเราก็แค่ อยากให้เราอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงว่าทำไมเธอถึงว่ากับเราอ่ะ
ก็เราเบื่อ เราทนเธอมาตั้งนานแล้วนะเราเบื่อมากเลยเธอทำอะไรแบบเดิมๆอ่ะ basic อ่ะ เราไม่ชอบอ่ะ
ทำไมไม่บอกว่าทำไมไม่บอกอะว่าไม่ชอบจะแบบเปลี่ยนให้
ไม่รู้แหละเธอดีเกินไป
ไม่ชอบคนดีเหรอ
เนี่ยแฟนใหม่เราไม่ใช่เพื่อนไม่อยากคุยด้วยละ
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ ไปได้ไหม มาเราก่อนนะ
เราเบื่อปล่อยเราไม่ต้องมายุ่งกับเรา
โอ๊ย ทำไมมึงไม่รักกู กูทำได้ให้มึงกูทำได้ทุกอย่าง ทำไม มึง ไม่รักกูใช่ไหม กูไม่ดีตรงไหน ทำไมมึงไม่รักกู กูทำให้มึงทุกอย่างทำไมมึงไม่รักกู
ทำอะไรอ่ะเธอทำอะไรอยู่อ่ะ ทำไมเขียนฝาผนังอย่างนี้อ่ะ รู้ไหมว่าการที่เธอเขียนฝาผนังอย่างเงี้ยแล้วเธอเขียนลงอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งไม่ดีเลยนะ การที่เราเขียนฝาผนังนะคะมันเป็นสิ่งไม่ดีเลยมันเป็นภาษาวิบัติแบบหนึ่งคือการที่เราเขียนในฝาผนังเนี้ย มันเป็นคำที่พูดแบบพูดคำหยาบแล้วก็มาลงกันที่ระบายกันตรงเนี้ยมันจะทำให้แบบสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งที่อยู่ตามรอบตัวของมนุษย์เรานะคะเป็นสิ่งที่แบบ คนดูมองแล้วอ่ะคนที่ได้มาอ่านแล้วมันจะเป็นดูแบบอ่านไปแล้วมันไม่มีความแบบรู้สึกเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเลย การที่เราเขียนอย่างเงี้ยควรที่จะไม่เขียน เลยนะคะ
เธอ
เป็นไรอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะนั่งซักผ้าอยู่มั้ง
เราชอบเธออ่ะ เธอน่ารักอ่ะ ไปกับเราเถอะ
เอาเลยเหรอ
นี่แกเห็นคนนั้นปะ ทำตัวเป็นเด็กเรียนอะแต่รู้สึกว่าอยู่ข้างนอกไม่ใช่ย่อยนะ
พูดดัง เมื่อวานนี้เราเห็น
จริงนะ
ใช่เมื่อวานนี้เราก็เห็นไปกับผู้ชายอะที่บขสอะแต่แบบอยู่โรงเรียนทำตัวไม่เหมือนแบบนั้นอะอะไรแก
ทำตัวเหมือนจะเป็นเด็กเรียนอะ
เห็นแบบนี้นะแต่งตัวหญิงกับป้าเลยแก
ทำตัวเหมือนจะเป็นเด็กเรียนอะนะ
ดังๆใส่แว่นสนาเตอะเลยดูสิ
อยู่คนเดียวไม่มีคนคบอะสิ
เขาเรียกว่าคนไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยนะ
ใช่แล้วดูโรงเรียนก็เงียบๆนะเธออะ
สุดๆเลย หัวก็เถิกด้วยนะ
หัวก็เถอะแว่นก็ใหญ่
ทำตัวเนิร์ดไปไหนอะ
เด็กลงเด็กเรียนเท่านั้นแหละ
แอปไปเท่านั้นแหละ
ที่แท้ไปกับผู้ชาย
นึกว่าอยู่ข้างนอกจะไม่มีคนเห็นเหรอ ไม่ไหวนะเธออะ
แกว่าไหม ใช่
อย่าไปนินทาเขาสิ ทำตัวไฮโซ
ที่แท้บ้านก็อย่างโลโซ
โอ้ยโดนอ่ะ
ปกติรอบบ้านเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ตัดแผล
แหกแหกแหก
เธอ ไม่มีคนพบ
สิมินทาอะไรดีล่ะ
ไม่มีคนพบ
แล้วว่าแรงไปป้า
เรื่อง
เฮ้ยพวกแก
อะไรกันนะ
แล้วก็นินทาคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
ทำอะไรกันอยู่ จบจบจบบทสนทนา
กำลังนินทาคนที่แบบทำตัวแอ๊บแบ๊วอะ
อยากรู้ด้วย บอก
เห็นไหมเห็นไหม
นะ
กำลังนินทาคนที่แบบว่าอยู่โรงเรียนทำตัวเรียบร้อยจะอยู่ข้างนอกทำตัวเหมือนอยาก
สุดเลยอ่ะ
ทำโรงเรียนเอ้ยทำตัวเหมือนผ้าพักไว้อะอะไรอย่างเงี้ย
แต่อยู่ที่
ไม่ใช่นะ
ออกไปข้างนอกก็สกอยอะนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำตัวแรงแอ๊บแบ๊วคนอย่างนี้อะใช่
เป๊ะไอ้แกเป๊ะอ่ะ เป๊ะแกเป๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
มากใช่ชอบแอบแบวอ่ะเราไม่ชอบเลยคนแบบเนี้ย
หยุดแต่วันนั้นอะ ทำไมเหรอ แต่วันนั้นฉันก็เห็นเขาไปกับผู้ชายคนนึงนะใช่เราก็เห็นที่บข
จริงดิ
เฮ้ยแกแต่เราเคยถามเขา
สใช่ไหม แถวเซเว่นน่ะเราก็เห็นทำไมตาดีจังล่ะ
แต่เราเคยถามแล้วนะแกเขาบอกว่าเขาไม่มีแฟนอ่ะ
ตาดีอ่ะเธอ
ไม่ค่อยจะยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยเนาะพวกเราอ่ะ
อย่างนี้เขาเรียกแบบว่า
สอบเรื่อง
เรื่องอย่างนี้มันไม่เข้าใครออกใครหรอก
อ่ะโพงปะ
ใช่ไหมใช่
ข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรง
ข้างในตาติ้งโหน่งอ่ะมีรูโหว่หน่อยชายใหญ่ โดนอ่ะ
คืออะไรวะ
เคยได้ดูเรื่องไอ้ภาพยนตร์จันดาราไหมอ่ะที่มาริโอกับยาย่าหญิงเล่นน่ะ
ทำไมหรอ
เราว่ามันแรงมากเลยนะใช่จุ๊บนี้เลย
แล้วไงอ่ะ
แต่ตัวละคร
แล้วไง แล้วไงอ่ะ
แก แต่ตัวละครมันก็ไม่ได้ต่างกับไอ้คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่นะเฮ้ยเธอมาแล้วมาแล้ว
เออใช่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เธอการนินทาคนอื่นนะมันไม่ดีนะ การนินทาคนอื่นมันทำให้ สังคมไทยของเราอ่ะแตกแยกกันมีปัญหากันทะเลาะกันเหมือนทุกวันนี้เพราะเธออย่านินทาคนอื่นแบบนี้นะเพื่อนๆ
ดูสาวเว้ย กูได้มาใหม่
อีกแล้วเหรอ
เออ
เยอะ
ใครบอดมาวะ
ทำไมวะ
ใครบอดมา
ตลอดอ่ะ
เกียงบอดมาให้กูเออ
น่ารักบอดดิ
โคตรน่ารักอ่ะ
แอปเบลตลอดดาวแอปเบลตลอดแหละ
เขาบิวอ่ะน้องเขาบิวอ่ะ บิวตี้อ่ะ
น้อง fake อะไรวะ fake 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 มากอ่ะคน fake อ่ะ
มันพิมพ์อะไรงุยงวะ
แบบกูถามเขานะ ไม่เข้าเรียนไง
โอ้โหกระแดะเหลือเกิน
ไม่อ่ะ
ไม่แม่อ่ะเลยอ่ะ
อยู่
ขาเนี่ยมันเป็นอะไรวะ
มันเป็นอะไรโอ้โห
ขามันเป็นอะไร
ปากมันเป็นไง
เออมัน
เป็นยังไง
มันเป็นไงอ่ะ
มันเป็นไง
เต็มโป๊เลย
เออ
เต็มโป๊อ่ะโป๊หมดป่ะเนี่ย
ไอโปรโมทไอ้บ้าไม่ได้โปรโมท
เดี๋ยวเราที่จะทำอะไรก็พูดสิ
เออ ได้ดูข่าวเมื่อวานนี้ไหม ที่เขาไปไอ้อะไรวะ
ฆ่านะไอ้แพทย์นะ
ฆาตกรรมอ่ะที่นายแพทย์อ่ะ
นายแพทย์อ่ะ
ฆ่าสองผัวเมียไง
เป็นตำรวจเองนะ
เออ นายอ่ะ
จรรยาบรรณนะ
เหี้ยนะเว้ย
ตอนรอเป่าสามโจรนะ
เออตอนเราเป่าสามโจร เออ
อะไรล่ะ ทำไมต้องพูดทำไมผู้ชายต้องพูดภาษาอะไรที่มันไม่ไพเราะเลยอ่ะใช่เราพูดเก่งเยอะแยะเลยเนาะใช่ช่วยเดียว ดูดิอย่างนี้ดูภาษาอะไรเนี่ย
กาวเลยวะล้อกาวเลยอ่ะ
กาว
อะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ย
เปล่าอ่ะพวกเธอพูดไม่เพราะพ่อแม่
มีอีเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนี้มันปีนะเนี่ยมันปีนะเนี่ย
นั่งฟันเลยบันไดน่ะ
เราปีนเนี่ย
คุยไม่รู้เรื่อง
ไม่พอเลยอ่ะ
ปีนี่แหละ
เราไม่พอตรงไหนเนี่ย
พวกเราพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่องไง
กาว
แปลว่าอะไรภาษาไทย
สมัยใหม่ไง
มันมีไหมเลย
อะไรอ่ะแล้วยังไงอ่ะภาษาไทยก็คุยทุกวันนี้ไง
เธอเป็นคนไทยนะไม่ใช่เป็นคน
นี่เรา speak อะไรอ่ะฮะเราก็ speak ภาษาไทยอยู่นะ
เห็นไหมคำว่า speak กันมาของไทยไหม
ทำไมอ่ะก็
เราใช้ของเราอะไรเยอะ
นี่มันยุค hyper อ่ะพวกเธอ
ไม่ถูกต้องเลยภาษาไทย
ไม่อ่ะจะมาโต้วาทีกันเลยไหม จะเปิดโต้วาทีกันเลยไหม
เธอจะเอาไง
เอาอะไร
เอาไง
ไงอ่ะ
ดาวดิ
เถียงเธอจะเอายังไง
พวกเธอไม่เป็นเลยอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะภาษาวัยรุ่นอ่ะเข้าใจไหม
พวกเราใช้
ไม่เปย์อ่ะเออ
ไม่เข้าใจ
นั่งเลยเราจะคุยกันอ่ะ
ยืนอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลยอ่ะจริง
พวกเธอใช้ภาษาไทย
จะมาแอปกันทำไมอ่ะ
แอปแล้วอ่ะ
มันนอกไงชนบทไง
เราทำพวกเราอะนะโย่
ภาษาพวกเราอะ เราจะท้อกันอย่างเงี้ยทำไมอ่ะไม่มีใคร
ทำไมเธอต้องพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยอ่ะ
I don't care ทำไมอ่ะ
ไม่แค่
ภาษาไทยอะไร เคยนึกถึงวันข้างหน้าบ้างไหมคะวันข้างหน้านะ
มันจะมีอะไร
มันไม่ถูก
ทำไมอ่ะ In the future เราอาจจะตายไปแล้วก็ได้
มันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องมันต้องพูดอย่างนี้ด้วยนะ
ก็อยากพูดเข้าใจไหม
พูดให้มันถูกต้อง
สมัยใหม่อ่ะไม่เข้าใจพวกเราหรอก วัยรุ่นเลยอ่ะ
หยุดจานวันนี้
เบาเบาเบา
พูดภาษาไทยไม่ถูกต้อง
ใช่
อะไรอาจารย์ผมก็พูดอย่างเงี้ยผมจะ speak อย่างเงี้ย
อาจารย์ไม่เกี่ยวกันดู
ทำไมถึงให้ผู้หญิงมาสอนพวกเรา
เขาบอกเป็นผู้ชาย
มันใช้ภาษาไทยไม่ถูกต้องก็ถูกแล้ว เราก็ต้องใช้ตามเขาสิ
มันยุคนี้แล้วอาจารย์
มันสมัยใหม่
ใช่อาจารย์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
ไม่ระดับไหนแล้ว
เธอเป็นคนไทยเธอต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
อาจารย์อย่า
เธอจะมาใช้ศัพท์ที่ มันไม่ใช่ภาษาไทย มันผิดระเบียบ
เย็นคอยพูดก็ได้
ผิดบรรทัดฐานของภาษาไทย
ก็มีบ้าง
เธอดูตัวอย่างของผู้หญิงสิเขาไหว้สวยพวกเธอไหว้ยังไง
เป็นยุคเนี่ยไหมอ่ะ
รุ่นหลานรุ่นพ่อรุ่นแม่เธอน่ะ
ได้อย่างนี้เลย
เออเราคิด
กลับหลังไวเนี่ย
ภาษาไทยอ่ะเราทำอย่างนี้ถ้าเธอเราทำอย่างผู้หญิงเนี่ยเราจะเป็นยังไง เราอนาคตจะเป็นยังไง
เหมือนกันแหละประเทศชาติไทยเจริญแล้ว
เรื่องมารยาทขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรต่างๆครบเลยภาษาไทย แต่พวกเธอมาทำอย่างนี้ใช้ศัพท์อย่างเนี้ย มันผิดรู้ไหม เข้าใจไหมเธอ
ครับ
ครับ
แล้วต่อไปเธอจะทำอีกไหม
ไม่ทำนะครับ
คืนดีกัน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยพวกเราขอโทษด้วยนะพวกเธอ
ไม่เป็นไร
เพื่อนกันเราต้องรักกันให้ดีกัน
เป็นปะคะ
กูรักมึง โยกเกตเรารักกันด้วยเฮ้ย
ไทย
ภาษาในจิตใจของเรา เปลี่ยนแปลงออกไปสักแค่ไหน ภาษาที่เราใช้กันอยู่นั้น เป็นสิ่งสำคัญของเรา อยากขอให้ดูแลให้ดี ช่วยกันอนุรักษ์มันไว้ ให้ภาษาที่งดงามของเรานั้น คงอยู่คู่ไทยเรา บ้างก็ใช้คำพูดที่ผิดไป เขียนบนเขียนกลายเป็นวิบัติ หากเราลองย้อนกลับไปแล้วดู จากอดีตนั้นภาษาเปลี่ยนมาเท่าไหร่ อย่าทำลายภาษาจนสิ้นหายไป ขอแรงใจของเราช่วยกันดู แก้ไขปรับปรุงภาษาให้ดีเถิดนะ ดีกว่าเสียมันไป ให้ภาษาอยู่กับพวกเราทุกคนความลึกซึ้งความมันให้เข้าใจ หากรู้ก็ขอให้ลองช่วยกัน ภาษาของเราก็มีหัวใจอย่าได้ไปทำลายมันเลย อย่าทำลายภาษาจนสิ้นหายไป ขอแรงใจของเราช่วยกันดู แก้ไขปรับปรุงภาษาให้ดีเถอะนะ ดีกว่าเสียมันไป ให้ภาษาอยู่กับพวกเราทุกคนความลึกซึ้งความมันให้เข้าใจ หากรู้ก็ขอให้เราช่วยกัน แค่เขียนให้ถูกพูดจาให้ผิดภาษาก็ยังคงอยู่ ภาษา ของเราก็มีหัวใจอย่าได้ไปทำลาย มันเลย